สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าอ้อยก็จะชวนมาปลูกต้นแตงโมกันนะคะ ได้เมล็ดแตงโมมาเราก็แช่น้ำมาประมาณ1คืนนะคะ แล้วเราก็จะเอามาโรยในข้างๆกำแพงเก่าๆของเราเนี่ยแหละค่ะ มีที่ดินอยู่นิดหน่อยก็พยายามปลูกนู่นนี่นั่น อยู่เสมอ ก็พรวนดิน ดินก็ดูร่วนๆดีนะคะ น่าปลูกมากเลย อันนี้พรวนดินไว้แล้ว เนี่ยเราจะปลูกแถบนี้เลยข้างๆรั้ว ที่เราทำไว้อะค่ะ นี่ พรวนดินเสร็จแล้วเราก็ได้เมล็ดแตงโมที่แช่น้ำไว้ก็เอามาเลยค่ะ โรยเลยนะคะโรย ไม่ต้องหย่อนทีละเล็กทีละน้อยโรยลงไปเลย เพราะว่าเมล็ดแตงโมก็ไม่ได้เยอะมากมาย มันประมาณสัก 20-30 เม็ดได้ มันก็จะโรยไปทั้งหมดเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นหมดหรือเปล่า เพราะว่าก็ซื้อมานานแล้ว เนี่ยโรยแบบนี้เลย ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะคะ ต้นแตงโมเนี่ยก็ไม่รู้ว่า จะขึ้นหรือไม่ขึ้น ก็พยายามหาอะไรที่เราอยากปลูกเนี่ยมา อยากผ่านตลาดเห็นเม็ดนู่นเม็ดนี่ก็อยากปลูกไปหมด เผอิญตอนนี้ได้มีเวลาว่างเยอะก็เลยเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูก อย่างนู้นอย่างนี้ได้หลายอย่าง โรยเสร็จแล้วเราก็จะมีฟางแห้งอยู่นะคะ เราก็จะโปะข้างบนซะหน่อยเวลารดน้ำเนี่ย มันก็จะได้ไม่เมล็ดมันจะได้ไม่ไปอยู่รวมกันทั้งหมด ก็เอาฟางกบหน้าดินหน่อย เดี๋ยวเราก็จะเอามา อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่าป้าอ้อยปลูกแตงโมได้หรือเปล่า อย่างอื่นก็พอปลูกได้ ผลิตผลได้กินอยู่นะคะ แต่แตงโมนี่เป็นครั้งแรกที่ปลูกเลย ไม่รู้ว่าจะได้กิน ลูกมันหรือเปล่า เสร็จแล้วเราก็ รดน้ำเลยค่ะ เอาแบบรดให้ชุ่มเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ย ก็เวลารดน้ำไปมันก็จะไปโดนเมล็ดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเราเอาฟางกบไปแล้วมันก็ น่าจะโดนเมล็ดได้น้อยหน่อย นี่เอาสายยาง เอาสะดวกสบายก่อน จริงๆแถบทางนี้อยู่ใกล้บ่อเลยนะคะ นี่ต้นมะนาวที่เราปลูกไว้ เพิ่งจะเอาไป มันอยู่ในกระถางนะคะ เราก็จะเอามาลงดินไว้ ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวทั้งหมดเลยค่ะทางนี้ กะเพราใบโหระพา ก็งามๆหมดแล้วนะคะ ออกดอกออกผลละ โหระพาเนี่ยเขาบอกต้องให้เด็ดยอดทิ้ง เด็ดดอกทิ้งมันก็จะแตกอยู่เรื่อยๆ นี่ตะไคร้นะคะ แล้วก็มะเขือเปราะที่เราเคยเก็บไปกิน เราแยกจากทางอีกด้านหนึ่งมา แล้วก็มาปลูกทางนี้ด้วย พืชผักสวนครัวเนี่ยปลูกไว้ยังไงก็ต้องได้กินอยู่แล้วค่ะ เราก็เป็นคนกินผักแล้วก็ผักปลอดสารพิษด้วย ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้น ลำไยขาวนะคะ เพื่อนๆเคยกินไหมคะลำไยขาวอ่ะ ลูกมันจะเป็นสีขาวเลย แล้วก็เนื้อหนาหวาน หวานกำลังดีอ่ะพอดีบ้านเพื่อนเนี่ยเขาปลูกไว้เราก็บอกว่าตอนให้กิ่งหนึ่งนะ เขาก็ตอนมาให้แล้วดูสิ สูงแค่ประมาณ50เซนเองอ่ะออกช่อออกดอกให้แล้ว ดีมากเลยอ่ะ บางคนบอกว่าให้ตัดออกเลย มันเอาให้ไปบำรุงใบบำรุงต้นก่อน แต่เราก็เสียดายนะคะ เป็นโรคเสียดาย ก็เก็บไว้ก่อนละกัน ดูซิว่าจะติดสักกี่ลูก นี่เป็นฟักเขียวหรือฟักหอมนะคะ ก็กำลังจะออกดอกค่ะ ปลูกไว้แถบๆเดียวกันหมดเลยค่ะ นี่ก็เป็นมะนาวอีกต้นหนึ่งเราก็จะเอาล้อยางที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยมา กันไม่ให้ดินไหลไปทางไหนนะคะ เราก็มาลุ้นกันว่าป้าอ้อยจะปลูกแตงโมได้กินลูกหรือเปล่านะคะ